อย่าพลาดความตื่นเต้นที่กำลังจะระเบิดออกมาในศึก ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยสามสิบ เพราะการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ใช่แค่การชกมวยแต่เป็นการพิสูจน์ตัวเองในสนามประลองยุทธที่แฟนๆมวยไทยทั่วโลกเฝ้าคอย แต่รู้ไหมว่าก่อนจะถึงวันการต่อสู้จริงในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ผู้ชกทุกคนต้องผ่านกระบวนการชั่งน้ำหนัก และวัดระดับน้ำในร่างกายเพื่อความปลอดภัยและความยุติธรรมสูงสุดและนี่แหละคือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไปเพราะมันบอกไปถึงความพร้อมของนักรบแต่ละคนและนี่คือส่วนที่อาจก่อให้เกิดความคิดเห็นแตกต่างกันเพราะบางครั้งการชดเชยน้ำหน ตักก็ทำให้การแข่งขันเปลี่ยนไปอย่างไม่คาดคิดลองคิดดูสิ มันยุติธรรมไหมที่จะให้ต่อสู้ต่อไปได้หลังจากจ่ายค่าปรับ นับถอยหลังสู่การชมการต่อสู้ที่ดุเดือดไม่หยุดยั้งโดยสัปดาห์นี้ศึก ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยสามสิบ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot one dot com slash th slash w slash one ขีด friday ขีด fights ขีดหนึ่งสามศูนย์ slash ได้รวบรวมนักกีฬาที่แข็งแกร่งทั้งหมด ยี่สิบสี่ คน พร้อมที่จะแลกหมัดและเตะกันอย่างสุดกำลังเพื่อความบันเทิงของผู้ชมใน หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ประเทศทั่วโลกการถ่ายทอดสดจะเกิดขึ้นที่สนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ โดยเริ่มคู่แรกตอน สิบเก้าจุดสามศูนย์ นาฬิกาคู่เอกสุดฮิตของคืนนี้คือการพบกันระหว่าง นนทชัย จิตรเมืองนนท์ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot one dot com slash th slash alice slash nonthk ขีด จิต un slash ผู้ครองแชมป์ Road to One Thailand Season สอง เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot one dot com slash th slash new slash get ขีด to ขีด no ขีด nonthk ขีด road ขีด to ขีด one ขีด thailand ขีดสองขีด ahead ขีด off ขีด his ขีด w ขีด at ขีด one ขีดลำพนีขีดหกเก้า slash วัย ยี่สิบหก ปีจากชุมพรที่ตัดสินใจลดระดับน้ำหนักลงมาท้าทาย โซเนอร์เซน เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot one dot com slash th slash alice slash soner ขีดเซน slash กำปั้นอันตรายวัย ยี่สิบแปด ปีจากตุรกีในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท น้ำหนักระหว่าง หนึ่งสามห้า หนึ่งสี่ห้า ปอนด์ นี่คือการต่อสู้ที่อาจพลิกโฉมวงการมวยไทย เพราะนนทชัยเป็นตัวแทนของความแข็งกร้าวจากไทย ในขณะที่โซเนอร์นำเสนอสไตล์การต่อสู้จากต่างแดนที่เตะ อมไปด้วยเทคนิคแต่ใครจะเป็นฝ่ายเหนือกว่า แฟนๆยังเถียงกันไม่หยุด และคู่รองที่ไม่แพ้กันเลยก็คือ ซ่อนรักแฟร์เทค เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot one dot com slash th slash alice slash sonr ขีดแฟร์เทค slash กำปั้นเลือดร้อนวัย ยี่สิบแปด ปีจากเมียนมาที่จะเผชิญหน้ากับเยมีน พี เค แสนชัย เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot one dot com slash th slash alice slash yamin ขีด พี เค ขีดเซนช slash มือซ้ายที่เฉียบคมวัย ยี่สิบเก้า ปีจากชลบุรี ในกติกามวยไทย รุ่นแบนตัมเวทเหมือนกัน หนึ่งสามห้า หนึ่งสี่ห้า ปอนด์ การต่อสู้ crossover นี้ดูเดือดมาก เพราะมันผสมผสานวัฒนธรรมการต่อสู้จากสองชาติ แต่บางคนอาจสงสัยว่ามันจะเป็นการแสดงความเคารพต่อศิลปะมวยไทย หรือเป็นแค่การค้าแข้ง สำหรับแฟนๆที่ยังใหม่กับโลกแห่งการต่อสู้แบบนี้อยากอธิบายให้เข้าใจง่ายๆว่าการชั่งน้ำหนัก และวัดระดับน้ำในร่างกายเป็นขั้นตอนสำคัญมากเพื่อป้องกันไม่ให้นักกีฬาแข่งขันในสภาพที่ไม่สมดุลหรือเสี่ยงต่อสุขภาพเช่นหากน้ำหนักเกินหรือร่างกายขาดน้ำอาจนำไปสู่การบาดเจ็บร้ายแรงดังนั้น ONE Championship จึงกำหนดมาตรฐานสูงสุดโดยคำนึงถึงความปลอดภัยก่อนหากใครไม่ผ่านการชั่งน้ำหนักหรือวัดระดับน้ำก็จะมีการเจรจาเรื่องการชดเชยน้ำหนักเพื่อให้การต่อสู้ยังคงดำเนินต่อไปได้อย่างยุติธรรมตัวอย่างเช่น หากนักกีฬาชั่งน้ำหน ตักมากเกินก็อาจเสียสิทธิ์แต่วันนี้เราเห็นหลายคู่ตกลงชดเชยเพื่อไม่ให้เสียโอกาส มันแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นในกีฬาแต่ก็อาจทำให้สงสัยว่ามันส่งเสริมความไม่เคร่งครัดหรือเปล่า ก่อนที่ศึก ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยสามสิบ จะปะทุขึ้นในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ ตั้งแต่เวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ นาฬิกาเป็นต้นไปเรามีรายงานผลการชั่งน้ำหนักของนักกีฬาทุกคนมาบอกเล่าให้ฟังแบบละเอียดเพื่อให้แฟนๆได้ติดตามและคาดการณ์ผลการต่อสู้กัน คู่เอกมวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งสามห้าหนึ่งสี่ห้า ปอนด์เศร้า นนทชัย จิตรเมืองนนท์ชั่งได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดหก ปอนด์ โซเนอร์ เซนชั่งได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดสอง ปอนด์ คู่รองมวยไทยรุ่นอะตอมเวท หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ปอนด์เศร้า ทรงชัยน้อยเกียรติทรงฤทธิ์ชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ สไลด์ทานคีเชนชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบสามจุดหก ปอนด์ มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งสามห้าหนึ่งสี่ห้า ปอนด์เศร้า ลำน้ำโขง บี เอส มวยไทยชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดแปด ปอนด์ ชาติมังกรชห้าพยัคฆ์ชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ปอนด์ มวยไทยรุ่นสตรอเวท หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งสองห้า ปอนด์เศร้า ตีใหญ่ที่เด็ด เก้าสิบเก้า ชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดแปด ปอนด์ สิงห์ดำกาแฟโฟกัสชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ มวยไทยรุ่นอะตอมเวท หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ปอนด์เศร้า ทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์ชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบสาม ปอนด์ ขุนศึกมกรุงเทพธนบุรีชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดหก ปอนด์ หมายเหตุ ขุนศึกมกรุงเทพธนบุรีไม่ได้ชั่งน้ำหนักตามเกณฑ์ของรุ่นอะตอมเวทจึงตกลงจ่ายค่าชดเชยน้ำหนักให้กับทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์และทั้งคู่เห็นด้วยที่จะให้การต่อสู้ดำเนินต่อไปซึ่งอาจเป็นตัวอย่างที่ดีในการแสดงความยืดหยุ่นในกีฬาแต่สำหรับบางคนมันอาจดูเหมือนการลดทอนความสำคัญของกฎเกณฑ์ มวยไทยรุ่นฟลายเวท หนึ่งสองห้าหนึ่งสามห้า ปอนด์เศร้า ทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์ ฟ้ามงคลสโชคมีชัยชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดสอง ปอนด์ มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งสามห้าหนึ่งสี่ห้า ปอนด์เศร้า ซ่อนรักแฟร์เทคชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดแปด ปอนด์ ยามีนพีเคแสนชัยชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดแปด ปอนด์ มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งสามห้าหนึ่งสี่ห้า ปอนด์เศร้า เดชวลิตซิ้วมวยไทย ชั่งได้ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ปอนด์ อีวานบอเดียนชั่งได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดแปด ปอนด์ หมายเหตุ เดชวลิตซิ้วมวยไทย ชั่งน้ำหนักเกินขีดจำกัดของรุ่นแบนตัมเวท จึงยอมจ่ายค่าชดเชยน้ำหนักให้กับอีวานบอเดียน และทั้งสองฝ่ายตกลงที่จะดำเนินการต่อสู้ต่อไปซึ่งนี้อาจเป็นจุดที่ทำให้เกิดการถกเถียง เพราะบางคนเชื่อว่าการชดเชยแบบนี้ช่วยรักษาโมเมนตัมของการแข่งขัน ในขณะที่คนอื่นๆ มองว่ามันทำให้กฎหมายกลายเป็นเรื่องยืดหยุ่นเกินไป คิกบ็อกซิ่งรุ่นสตรอเวท หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งสองห้า ปอนด์เศร้า เพชรสยามจังหวัดพัทยากีฬาสยามสุรินทร์ชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดหก ปอนด์ ริวกิมัสดะชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสี่ ปอนด์ มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งสามห้าหนึ่งสี่ห้า ปอนด์เศร้า แสนศักดิ์ซุปเปอร์เกินจรุนศักดิ์ชั่งได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดแปด ปอนด์ ลีนุสบิลันเดอร์ชั่งได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดแปด ปอนด์ มวยไทยรุ่นไลท์เวท หนึ่งห้าห้าหนึ่งเจ็ดศูนย์ ปอนด์เศร้า ไททัศน์พรอกเตอร์ชั่งได้ หนึ่งร้อยหกสิบแปดจุดแปด ปอนด์ หลิวฉวนชั่งได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปอนด์ คิกบ็อกซิ่งรุ่นสตรอเวท หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งสองห้า ปอนด์เศร้า อันฟีลินชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์ โชมะโอกุมุระชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดแปด ปอนด์ ศึก ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยสามสิบ จะถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้แฟนกีฬาการต่อสู้ชาวไทย สามารถจองบัตรชมในสนามผ่านไทย ทิกเก็ตเมเจอร์ เอช ที ที พี เอส colon slash slash www thai ticket major com slash sport slash one ขีดลัมพินีขีดสองศูนย์สองห้า html คู่แรกเริ่มเวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ นาฬิกาและรับชมได้ทางช่องทางต่างๆ ดังนี้ ช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ภาษาไทย เริ่ม ยี่สิบจุดสามศูนย์ นาฬิกา Facebook ONE Championship Thailand เอช ที ที พี เอส colon slash slash www facebook com slash onechampth slash เริ่ม สิบเก้าจุดสามศูนย์ นาฬิกา YouTube ONE Championship เอช ที ที พี เอส colon slash slash www youtube com slash one championship บางประเทศ เริ่ม สิบเก้าจุดสามศูนย์ นาฬิกา watch dot one dot com เอช ที ที พี เอส colon slash slash l facebook com slash l php question mark u เท่ากับ http เปอร์เซ็นต์ สาม a เปอร์เซ็นต์ สอง f เปอร์เซ็นต์ สอง f watch dot one dot com สอง f สาม คลิก สาม d w a r สาม k t t v p f หนึ่ง j j q m j w g b v c e t หก s แปดสิบห้า กิน d j t ห้า q j d เก้า s w x e b c q สามสิบเจ็ด v หก q h s ศูนย์ ห้า v q c h w สอง b ห้า p d y หกสิบแปด p d q เก้าสิบเจ็ด d w e p o e r สี่ r สี่ ศูนย์ ทนักดอม เจ็ด สิบ หนึ่ง Z แปดสิบสี่ P M P เก้าสิบ Q K C C H N X D D J C S C B N F M เก้า U A B หนึ่ง A B ศูนย์ E M แปด M C เจ็ด S D W สอง K A เจ็ดสิบเก้า W T N U K F บางประเทศ เริ่ม สิบเก้าจุดสามศูนย์ นาฬิกา ท้ายสุดแล้วการต่อสู้ในศึกนี้เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและอาจเปลี่ยนแปลงวงการมวยไทยไปตลอดกาลแต่การชดเชยน้ำหนักที่เราเห็นนั้นก่อให้เกิดคำถามใหญ่ มันเป็นการรักษาความยุติธรรม หรือเป็นการเปิดช่องให้กฎเกณฑ์ถูกบ่อนทำ คุณคิดอย่างไร ใครจะเป็นผู้ชนะในคู่เอก แชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเถอะ เพราะการสนทนาแบบนี้ทำให้กีฬานี้มีชีวิตชีวา